McLaren Senna รถไฮเปอร์คาร์คู่ใจคันใหม่ของเด็คการ์ด ชอว์ 800 แรงม้าใน Fast 10 หลังจากที่ได้ชมตัวอย่างหนัง Fast 10 ตัวที่ 2 ที่ได้ถูกปล่อยออกมาล่าสุด ก็ได้เผยให้เห็นเด็คการ์ด ชอว์ ที่กำลังเข้าไปนั่งในรถคู่ใจคันใหม่ McLaren Senna ในโรงเก็บรถของตัวเอง โดยเด็คการ์ด ชอว์ยังคงเลือกใช้รถซูเปอร์คาร์แบรนด์แมคคาเรนเรียกได้ว่าเป็นของคู่กันไปซะแล้วสำหรับความร้ายแบบเรียบหรูมีระดับประหนึ่งสายลับเจมส์บอนด์ซึ่งรถคันแรกที่เราได้เห็น ถ้าสังเกตจากท้ายรถและล้อแม็กคาดว่าน่าจะเป็น McLaren 720S ที่จอดอยู่ และคันถัดมาเป็น Flip Car 2.0 ก่อนที่เด็คการ์ดจะโชว์หล่อเดินขึ้นรถ McLaren Senna เปิดไฟหน้าพร้อมซิ่ง ต่อหน้าฮาน เทส โรมัน และแรมซี่ วันนี้แอดก็เลยขอพาชาว FC ไปทำความรู้จักกับเจ้า McLaren Senna รถแข่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องน้ำหนักเบา และความแรงสะใจถึง 800 แรงม้า ที่ได้มาโผล่ใน Fast 10 นี้ ว่าตัวจริงจะมีสมรรถนะเจ๋งขนาดไหน แถมเจ้า McLaren Senna ยังผลิตจำนวนจำกัดเพียง 500 คันเท่านั้น ซึ่งคันสุดท้ายถูกประมูลไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2017 ในงานประมูลรถส่วนบุคคลสำหรับลูกค้าแมคคาเรน โดยราคาชนะการประมูลอยู่ที่ 2 ล้านปอนด์หรือราวๆ 100 ล้านบาท โดยรายได้จะมอบให้แก่สถาบัน Ayrton Senna Institute ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร โดยมีภารกิจเพื่อมอบการศึกษาแก่เยาวชนและเด็กวัยรุ่นผู้ด้อยโอกาสกว่า 2 ล้านคนในประเทศบราซิล ทุกคันประกอบด้วยมือที่ McLaren Production Center ในประเทศอังกฤษ สนนราคาจำหน่ายรวมภาษีในประเทศอังกฤษอยู่ที่ 750,000 ปอนด์หรือราวๆ 32 ล้านบาท และทั้งหมดมีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ปัจจุบันราคารถรวมภาษีในบ้านเราก็ต้องมี 150-200 ล้านบาท และเด็คการ์ด ชอว์ก็เป็นหนึ่งใน 500 คันนี้ด้วยนะ จะพลาดไม่สะสมได้ยังไงกันล่ะคะจริงไหม ว่าแต่ดูไปดูมาสีรถธีมส้มดำก็แอบจะคล้ายรถของฮาน Nissan 400Z คันใหม่เหมือนกันนะคะ แต่คาดว่าทางสตูดิโอคงไม่เอารถสองคันนี้มาโผล่พร้อมกัน เพราะสีที่ดูคล้ายกัน โดยรถ McLaren Senna คันนี้จะโผล่ใน Fast 10.1 ก่อน ส่วนรถของฮานคันใหม่ แฟนๆ คงต้องรอไปชมกันใน Fast 10 10.2 หรือว่า Fast 11 ภาคจบกันเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นมาลองแยกชื่อแมคคาเรนและรุ่นเซนนาออกจากกัน เป็นแมคคาเรนและเซนนากันก่อน ว่ามีที่มาที่ไปความหมายอะไรซ่อนอยู่กันบ้าง ซึ่งมาเท้าความกันก่อนว่าแมคคาเรนคือค่ายรถสปอร์ตและซูเปอร์คาร์ที่เป็นเจ้าของตำนานความเร็วมากมาย รวมถึงการเป็นแชมป์ในกีฬามอเตอร์สปอร์ต และสร้างสรรค์ผลงานอย่าง McLaren F1 ซูเปอร์คาร์ที่ครองสถิติ Production Car ที่เร็วที่สุดในโลกอยู่นานนับทศวรรษ และคำว่าเซนนานั้นเป็นชื่อของนักแข่งรถ F1 ในตำนานชาวบราซิล ที่มีชื่อว่า Ayrton Senna ผู้ซึ่งไต่บันไดสู่แชมป์ร่วมไปกับทีมของแมคคาเรนในยุค 2.0 ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าบ้าบิ่น เด็ดเดี่ยว ฉลาด และมีเทคนิคในการบังคับควบคุมรถที่นักแข่งรุ่นหลังต้องยกนิ้วให้ว่าหาตัวจับยาก ถึงแม้ว่าเซนนาจะลาโลกนี้ไปจะครบ 29 ปีในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ชื่อของเขายังคงอยู่ในใจของใครหลายคน และล่าสุดก็ได้กลับมาเป็นชื่อรถรุ่นใหม่ล่าสุด จากฝีมือของแมคคาเรนเพื่อเป็นการประกาศศักดาและให้เกียรติบุคคลผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งในชื่อรุ่น McLaren Senna คือรถยนต์ที่ผู้ผลิตพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในสนามแข่ง แต่ยังสามารถเอามาใช้งานได้จริงบนถนนได้ด้วยนะคะ มีน้ำหนักตัวถังที่เบาที่สุดเพียง 1,198 กิโลกรัม นับได้ว่าเป็นรถของแมคคาเรนที่เบาที่สุดนับตั้งแต่รุ่น F1 เป็นต้นมา ซึ่ง F1 หนัก 1,138 กิโลกรัมค่ะ ใช้เครื่องยนต์ V8 4.0 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุด 800 แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ทรงพลังที่สุดที่แมคคาเรนเคยทำมา เครื่อง M838TQ ของ P1 ถ้าไม่นับพลังจากมอเตอร์ จะมีแรงม้า 737 PS McLaren Senna มาพร้อมกับเส้นสายตัวถังทรงหยดน้ำตาหรือว่า teardrop ที่ลู่ลมที่สุด เสริมด้วยชิ้นส่วนตัวถังแบบ Active ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อสร้างแรงกดให้เกาะถนนอยู่ตลอดเวลา ประกอบไปด้วยชายกันชนหน้า และ diffuser หลังแบบ 2 ชั้น ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นรูปชิ้นเดียว ช่องลมซุ้มล้อหลังขนาดใหญ่ทำหน้าที่ 2 อย่างทั้งระบายความร้อนและรีดลมในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อมโคมไฟที่ออกแบบมา โดยคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์โดยเฉพาะ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังขนาดใหญ่เป็นแบบปรับระดับได้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน ปิดท้ายด้วยปลายท่อไอเสียไทเทเนียมแบบ slash cut สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกระหว่างสีน้ำเงิน Azura Blue และสีส้ม McLaren Orange พร้อมสั่งพ่นสีคาลิเบอร์เบรกและค้ำโช้คประตูด้วยสีเดียวกับตัวถังได้ ประตูของ McLaren Senna ออกแบบมาให้เข้าออกได้โดยง่าย แม้ว่าผู้ใช้งานจะใส่หมวกกันน็อกและชุดนักแข่งอยู่ เนื่องจากประตูแบบปีกนก ทั้งยังเอียงไปทางด้านหน้า กระจกหน้าต่างจะแบ่งเป็น2ชั้น ซึ่งจะเปิดปิดได้แค่ส่วนล่างเท่านั้น เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารจะพบกับเบาะ2ตัว และไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรมากนัก เพื่อรีดน้ำหนัก รวมไปถึงพวงมาลัย3ก้านแบบไม่มีปุ่มกด และค้ำโช้คประตูโล้นๆวัสดุที่นำมาใช้ตกแต่งส่วนใหญ่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วนข้อมูลต่างๆ จะแสดงผ่านหน้าปัดวัดรอบ และจอแสดงผลตรงแดชบอร์ดเท่านั้น ส่วนปุ่ม Push Start ปุ่มควบคุมกระจกหน้าต่าง ปุ่มล็อกประตู และปุ่ม Race Mode ล้วนถูกอัญเชิญไปอยู่บนหลังคา ใกล้กับตำแหน่งไฟอ่านหนังสือที่เราคุ้นชิน พื้นที่เก็บของจะเหลือเพียงด้านหลังเบาะที่ออกแบบมาให้วางชุดนักแข่งและหมวกกันน็อก2ใบ ขุมพลังของ McLaren Senna เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วางกลางลำ รหัส M840TR แบบ V8 ขนาด 4.0 ลิตร Twin Turbocharged ให้กำลังสูงสุด 800 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 800 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 2.8 วินาที หรือจาก 0-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 6.8 วินาที และอัตราเร่ง quarter mile 402 เมตร เพียง 9.9 วินาที ความเร็วสูงสุดได้ถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 จังหวะ พร้อม Paddle Shift ส่งกำลังผ่านล้อคู่หลัง ส่วนตัวเลขสมรรถนะไม่เป็นที่ปรากฏ นอกจากคำนิยามจากแมคคาเรนว่าหลังจมเบาะด้วยน้ำหนักตัวถังเพียง 1,198 กิโลกรัม อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักจึงอยู่ที่ 668 แรงม้าต่อ 1 ตัน ดังนั้นคำนิยามที่ว่าหลังจมเบาะไม่น่าจะใช่เรื่องกล่าวเกินจริง ส่วนช่วงล่างเป็นแบบ Double Wishbone พร้อม Adaptive Damper และ Race Active Chassis Control 2 ที่ปรับการทำงานได้ 3 รูปแบบ ทั้ง Comfort Sport และ Track โดยที่ตัวโช้คอัพนั้นจะเป็นระบบไฮดรอลิก และเชื่อมต่อถึงกันระหว่างโช้คอัพทั้ง 4 กระบอก ควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ได้ความหนืดที่เหมาะสมกับการใช้งานหรือการแข่งในรูปแบบต่างๆ ระบบเบรกเป็นแบบที่ดีที่สุดเท่าที่แมคคาเรนเคยติดตั้งให้รถบ้าน กับระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก พร้อมยาง Pirelli P Zero Trofeo R ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ ภายใต้ความร่วมมือของแมคคาเรนและ Pirelli ที่ออกแบบมาสำหรับสนามแข่ง แต่ยังพอเกาะถนนทั่วไป เพื่อเอามาขับไปซื้อแกงปากซอยได้ค่ะ ปิดท้ายด้วยล้ออัลลอยน้ำหนักเบา พร้อมน็อตล้อล็อกกลาง และนี่ก็คือสมรรถนะและความพิเศษของเจ้า McLaren Senna รถคู่ใจคันใหม่ของเด็คการ์ด ชอว์ ที่จะมาโผล่ใน Fast 10 ที่จะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะ ก่อนจากกันไปชาว FC อยากเห็นเด็คการ์ด ชอว์ซิ่งรถแข่ง McLaren Senna 800 แรงม้าคันนี้ มาแข่งกับใครและรถรุ่นอะไรมากที่สุดใน Fast 10 คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้กันเลยค่ะ อ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ และแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะ แอดฝากชาว FC ที่น่ารักไป Follow กดติดตามกันไว้อีกหนึ่งช่องทางกันนะคะทุกคน
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place.